ครับสวัสดี f อของช่องพระเครื่องทั่วไปไทยอาบเรีนะครับทุกท่านนะครับในไลน์นี้แอดจะได้อัญเชิญเหรียญสําคัญนะครับอัญเชิญเหรียญสําคัญขององคุรพาจารย์สายเหนือคูบาเจ้าเกษมเขียมมะโกนะครับซึ่งท่านเองเป็นผู้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาไทยและเป็นพระภิกษุที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับทรงมีพระราชศรัทธาอย่างสูงนะครับซึ่งคูบาเจ้าเกษมเขียมมะโกนั้นนะครับท่าน มีนามเดิมว่าเจ้ากเกษมณาลำปางนะครับท่านเป็นพระเทระและเกจิอาจารย์ผู้เคร่งในทุดดงควัดนะครับปีกวิเวกนะครับในพุทธศาสนานะครับในจังหวัดลำปางนะครับชาวไทยได้ความเคารพนับถือท่านนะครับถือว่าเป็นพระมหาเทรอาจารย์เป็นปูชนียะบุคคลอีกรูปหนึ่งของประเทศไทยนะครับ และมีผู้ให้ความเคารพรับถือท่านเป็นจํานวนมากและเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับรุ่นพิเศษคูบาเจ้าเกษมเขมโกสุสานตะรกลำปางปี23พิมพ์ใหญ่นะครับที่ได้กันเชิญมาเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งด้านหน้าเหรียญนั้นก็ประทับรูปเหมือนคูบาเจ้าเกษมเขมรโกอย่างชัดเจนนะครับแล้วจะลึกข้อความ5เมีจุดยอจุด5มีสายน2 5 2 3นรบมนะครับมีชื่อของท่านนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมมะโกโสุาสานเตลักษณ์ลำปางนะครับซึ่งด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญตามที่เอฟซเห็นนะครับก็าตามที่เอฟซเห็นก็เป็นรูปของท่านนะครับซึ่งเหรียญนี้มีความสําคัญนะครับมากๆมีทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับส่วนประวัติการสร้างเหรียญนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นเหรียญที่เป็นมงคลครับเป็นเหรียญที่เป็นมงคล ามากมานะครับซึ่งเดี๋ยวนะครับก็จะได้นําข้อมูลที่สําคัญในการสร้างบางส่วนนะครับมาให้กับ FC ได้ฟังนะครับสำหรับเหรียญน,นี้นะครับสำหรับเหรียญน,นี้นครับ เป็นเหรียญที่หน้าเหรียญน,นะครับเขียนว่าสร้างเมื่อปีพศ2523นะครับสร้างขึ้นในปีพศ2523นะครับโดยคณะกรรมการวัดตะคึกเชียงมั่นนะครับเพื่อหารายได้บุรณะวัดม่อนพญาแช่นะครับและสาธารณประโยชน์อื่นๆโดยมีการปลุกเสกในวันเสาร์หนะครับณสุสานไทยลักษณ์ในวันที่5เมษายน2523ซึ่งจารึกไว้หน้าเหรียญน,นะครับ มีวัตถุปรสงค์เพื่อที่จะเป็นการหาไรายได้บุรณะวัดม่อนพญาแช่นะครับและงานสญญาธารณประโยชน์อื่นๆนะครับพิธีปลุกเสกเนี่ยนะครับเป็นพิธีปลุกเสกเดียวโดยหลวงพวกก่อเกษมเขียมะโกนะครับในวัน25คือวันที่5เมษายน2523นะครับ2523ซึ่งถือเป็นวันแรงนะครับวันแรงครับของอประเทศไทยแล้วก็ภาคเหนือเราเป็นความเชื่อนะครับ ทำให้วัตถุมงคลมีความเข้มขังและศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษนะครับผู้ออกแบบก็คือช่างกเกษมนะชื่อเดียวกันกับหลวงพ่อนะมงคลเจริญซึ่งเป็นช่างที่มีฝีมือและมีชื่อเสียงในประเทศไทยเป็นผู้ออกแบบเรียนรุ่นนี้นะครับ <c oughs> รูปแบบการจัดสร้างมี2พิมพ์คือพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะครับพิมพใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะครับซึ่งตามที่อดได้นําเสนอ FC ในวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ที่เห็นอยู่ในไร์นี้นะครับเป็นหน้าเหรียญน,นะครับซึ่งในการสร้างนะครับในการจัดสร้างนะครับปี2 2 3นั้นคณะกรรมการวัดตะคึกเชียงมั่นนะครับเพื่อเป็นทุนพัฒนาวัดม่อนพญาแช่นะครับตามรายการครับทั้งหมด3ามรายการเช่นการสร้างเขื่อนคอนกรตีตเสริมเด็กเพื่อชะลอน้ำห้วยโจ้นะครับ การสร้างเสนาสนะพระสงฆ์และที่พักประชาชนการติดตั้งไฟฟ้าและทําถนนเข้าวัดนะครับระยะทาง5กิโลเมตรหลวงพ่อเสียมเขียมะโกท่านได้เมตตาที่ฐานจิตปลุกเสกเดียวนะครับลัสุสานแตลักลํลำปางในวันเสาร์ที่5นะครับเดือน5แรม5ค่ําเป็นวันแรงนะครับมตถุงมงคลที่ปลุกเสกจ,จะเข้มขขังเป็นพิเศษในวันนี้นะครับเรือนรุ่นนี้สร้างเพียงรุ่นเดียวนะครับของหลวงพ่อเกษมที่สร้างขึ้นเยอะมากนะแต่ราคาเช่าหากับไม่มี ตกเลยและเป็นที่กำลังและไม่มีตกนะครับเป็นที่นิยมของนักสะสมอย่างมากนะฮะโดยสาเห็นว่ารูปทรงเหรียญจะสวยงามโปรไฟล์ืีการออกแบบนะครับและกล่าวว่าเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อท่านได้เอ่ยปากว่าจะทําให้เป็นอย่างดีเพราะมีเครื่องหมายพอรอคือพระประมาพิทยย่อของในหลวง,งชาติที่9อยู่ที่ด้านหลังเรียญด้วยนะครับตามที่เอฟเห็น f อเห็นในไรน์นี้นะครับ ซึ่งการจะเอาเครื่องหมายพร,รบรรไปใส่ไว้ที่ไหนถ้าหากไม่ได้รับการพระบรมราชานุญ,ญาติจากกษัตริย์จะไม่สามารถที่จะ,ะทําได้เลยนะครับซึ่งการที่พระ,ะหลวงพ่อท่านได้รับการยอมรับเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านได้รับการยอมรับจากกษัตริย์ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะในหลวงรัชกาลที่9ทรงม,มีพระราชศรัทธาอย่างมากต่อหลวงพ่อกเกษมนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระมหาเทราจารย์สายภาคเหนือผู้เค่ง ในวัดปฏิบัติและมีวัดปฏิบัติอันงดงาม,เป,มเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมตอนที่ในหลวงชการที่9ยังมีพระชนชีพนะครับพระองค์เจะเดจพระจำเนินไปกราบเยี่ยมอยู่บ่อยครั้งครับพร้อมด้วยพระบรม,มงรวงศาุวงและก็มีสมเด็จพระานางเจ้าสิกิจพระบรมมรานินาถพะกรมราชชนนีพันปีหลวงตามเสด็จในหลวงชการที่9้าไปด้วยในทุกครั้งครับนี่ถือว่าเป็น เหรียญที่เป็นเหรียญประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้พิมพ์ที่ทําเสนอ f c ในวันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีพอพลรอย่างชัดเจนมากๆนะครับมีตราพอพอรอย่างชัดเจนมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสําหรับช่องเรานะครับได้เรียนว่าช่องเราไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดให้เช่าบูชาอ่าไม่ได้เปิดรับเช่าบูชานะครับแต่ให้เช่าบูชาทุกรายการเอฟซสนใจเหรียญรุ่นใดก็สามารถที่จะนะครับแอดไลน์ดีเข้ามาได้หรือจะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีที่จะเปิดแบ่งปุ้นบูชาให้กับทุกท่านเพราถือว่าเป็นการสร้างบุญบาร,รมีนะครับให้ด,ดีร่วมกันนะครับเกิดขึ้นนะครับหลวงพวกก่อเกษมเคมะโกนะครับถือว่าเป็นพระมหาเทารา,าสายภาคเหนือที่ท่านมีวัดปฏิบัติอันง,งดงามเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและเป็นที่นะครับได้รับพระชาชศรัทธาจากในหลวงการที่เข้าเปอย่างมากนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ